น้ำกันบานเลย จิบด้านหน้า ตัวน้อยเดียวเอง อืมโดนจนได้แหละเฮ้ยปลาช่อนเหรอ ฮะ ปลาช่อนเหรอช่อนโด <laughs> แอร์ไลน์ครับผม มาแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิ แอร์ไลน์เด็กตกปลา จิบอยู่หลายตัวนะ <laughs> แต่ไซส์นี้ไซส์แว้นไปหน่อยนะครับประมาณสามขีดสี่ขีดเอง โอเคแสดงว่าได้เกือบได้เวลามาแล้วนะครับฝากไว้ด้วยครับเจ้าแอร์ไลน์เด็กตกปลาครับผม โอเคหนึ่งแต้ม สุดยอดมากครับ เก็บทำเค็มให้หมดเลยเนาะ